ยายสิทำกับข้าวให้ตา แกงอ่อมเนื้อเปื่อยให้ตา ยายเตรียมของไว้แล้ว ใส่ผัก นี่เนื้อเปื่อย ยายเตรียมไว้แล้ว นี่จ้ะ ยายก็เอาน้ำลง น้ำลงแล้วรอมันเดือด หม้อมันเดือดแล้วยายก็สิใส่เนื้อลงไป ใส่เนื้อลงไป ใส่เนื้อลงไป อันนี้บวบกับหัวหอมใส่ลงไปพร้อมกันเลย เพราะว่าเนื้อเรามัน มัน มันสุกแล้ว มันเปื่อยแล้ว เดี๋ยวรอให้มันเดือด ยายก็สิใส่ผัก ใส่ผักที่มันเป็นใบ มีผักชะพลู หลายอย่างผัก ผักหอม ผักกาด นี่ขั้นต่อไปเราค่อยใส่ เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายสิเอาผักใส่ เอาผักใส่ลงไป ปฏิว่าเฮ็ดให้ตาคือเฮ็ดหลายแท้ปฏิว่า เพื่อคนงานนำ เพื่อคนงานไปเฮ็ดงานนำ เดือด ให้ผักสุกจักหน่อย ให้ผักสุกจักหน่อยก็พร้อมเสิร์ฟ ทำกับข้าวให้ตา ช่วงเช้า ตื่นสายบ่พอ ตาเลาก็รอท่าเอา ยายตื่นสาย จ้า จ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บ บุบๆอยู่ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า